งามกับน้ำสะเขียวอุ้มตุ่มเลยนะ มาเดี๋ยวนี้มาตั้ง คลองไส้ไก่ละ คลองไส้ไก่มีน้ำแล้วนะคะ เริ่มมีเริ่มมี มีใบเยอะแต่กำลังขึ้น โอ้บรรยากาศดีก่อ เย็นมากๆลมเย็นขนาด นี่นี่ ตั้งใจปล่อยหญ้าขึ้นเนี่ย เพราะว่า เวลาฝนตกมามันจะได้ บ่ออันสุด เดี๋ยวไก่ตัดเอา รออันนี้ทำน้อยก่อนรอได้อยู่ก่อนไก่มาตัด โอ้ต้นยางงามก่ะ <laughs> ต้น ต้นยาอย่างงามเดี๋ยวดู รอบๆบรรยากาศ บรรยากาศที่สวนนะคะ หญ้าสวย อุ้ยน้ำเขียว น้ำเขียวเลย ว้าว